ทราบเมื่อขึ้นรถมาเมื่อกี้นะว่าพอดีมีการลงความอภิไธยลง
ตั้งแต่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง ทิยาจามะ
สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสร ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิติยามิ กาเมสุมิจฉาจามาทิยามิ เม รยะ มัชฌะติ สีเลนะโภคสัมปทานติ ตัสมาสีลังวิโส
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายจิรัญชัยอาทิตย์นพชัยนาย รับฟังการบรรยายธรรม ธรรมนาวาวังนะครับ
ที่เป็นเฉลิมพระเกียรติเนี่ยก็จะจัดได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเกี่ยวข้องกับธรรมหลักธรรมพระราชทานเนี่ยหลักธรรมชุดธรรมพระราชทานเนี่ย ให้ใช้ชื่อว่า โครงการ ในโครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวธรรมนาวาวัง ในการเป็นธรรมทาน และก็วันที่ 13 กรกฎาคมพระเดชพระคุณ ก็ พระองค์จะเสด็จทั้งสองขอเจริญพรก็เกริ่นให้ฟังก่อน ข้างหลังเป็นยังไงญาติโยม สี่ห้าพระราชนีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปที่ยุโรปประเทศยุโรปญาติโยมที่ยุโรปก็ พอได้ยินว่ามีหลักธรรมพระราชทานธรรมนาวาวังของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปที่ยุโรป เขามากันทั้งหมด8ประเทศญาติโยมในแถบยุโรป8ประเทศร่วมกันโยมเกือบ200ชีวิตแต่ อยู่ที่ต่างประเทศอยู่แล้วทีนี้ทุกรูปก็มีความ คาดหวังมีแต่เพียงแต่ว่า หลักธรรมะนาวาวังเนี่ยมันเป็นหลักที่เข้าใจง่าย ที่เข้าใจง่ายให้เข้าพอมามีความต่างกันต่อไปอย่างนี้ญาติโยมหลักธรรมะเหมือนเดิมนะหลักธรรมนี่เหมือนเดิม อาตมาถามว่า หนูทั้งหลายไกลมากเลยครับพระเดชพระคุณครับเท่าที่ผมลงพื้นที่เกือบทุกจังหวัดเนี่ยผมไป ให้เขาเข้ามา ให้มันนุ่งขาวให้มันจะของตัวเองยกหมดเลย เต็มห้อง
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง จงแผ่นังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสร แก่ผู้ที่โกรธแค้นข้าพเจ้า ขอให้เข้าถึงกันเลย และอย่าเป็นผู้มีเวรต่อกันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จง เถิดขอให้ข้าพเจ้าเป็น